สวัสดีตอนเช้าจ้ะ คุณป้าเฮ็ดอะไรคะ
เบิ่งต้นดอกไม้
ดูต้นดอกไม้ ฝนเห็นใบขี้เหล็กจ้ะฝนอยากกินแกงขี้เหล็ก วันนี้กินกับข้าวบ้านๆกันนะ อยากกินจังเลยแกงขี้เหล็ก
สวนดอกไม้อยู่นำกัน
ได้กินก็ตอนบ่าย เที่ยง ว่าจะไปต้มอีกนะ ขมๆจ้า
อืม เออหอมแล้วบ่แม่นผักหวานเนาะ
ไอ้ว่าปลายอมเป็นคนดี
<laughs> หวานก็มีนี่เด้อยู่ข้าง
ต้น เก็บมาได้กำเดียวจ้ะแล้วก็เก็บมาจากข้างนอกอีกกำหนึ่งเอามารวมกันนะเหี่ยวเราฝนแช่ตู้เย็นไว้ <laughs> เด็ดกันจ้ะขออนุญาตเด็ดก่อนนะผมจะเอาไปต้มให้ มันหายขม ยอดอวบๆเลยจ้ะ นี่อวบๆแบบนี้ป้ายอมไม่เด็ดนะจ๊ะทิ้งลงไปเลยค่ะ
กินแบบอร่อย
แล้วก็เหลือเฉพาะใบอ่อนๆจะตรงนี้
กินแบบม้วนๆเนี่ย
นี่มันจะบอกว่า แบบนี้นะจ๊ะไม่เด็ด แล้วก็รูดเอาเฉพาะอ่อนๆตรงนี้
บ่ไปตำใส่โคกเด้อ
ฮะบ่ต่ำนะเจ๊
บ่ตำใส่โคกเด้อ
เดี๋ยวป้ายอมชอบม้วนเลย
ตำใส่โคกมันไอ้แย่อีหยัง มันยอดงามๆไปตำใส่มันใส่โคก
อย่าไปซ้าจ้ะคนมักม่วน <laughs> คนมักม่วนม่วนแบบว่าการอ่อนๆยำนะ
ซาสิได้
อุ้ยมันบ่ง <laughs> กลัวแต่ไม่มาก คนไหนเบิ่งป้ายอมป้ายอมทำอะไรคะ
หน่อไม้
ป้ายอมแกะหน่อไม้อีกแล้วเดี๋ยวคนรูดอันนี้เสร็จคนก็จะไปแกะซอย คุณป้าแล้ว
ตัวเพิ่นพากันเบิ่งเฟซเบิ่งไลน์ก็นั่งเบิ่งไปตัว
เบิ่งผู้สาวไหนไปจ้ะ
เออ ผู้สาว เขาพาเบิ่งก็เบิ่งไปตัวจงมาง่วงนอน
ตาเตี้ยงกั้งละเจ๊
คำเดียวคราวเดียวก็สอดแจ้งแม่นบ่ เบิ่งอันนั้นนี่แม่นบ่ฝนเพราะว่า มันก็สิเมียแน่นิดหน่อย นี่บ่เห็นดอกผีน่ะ ถ้าเบิ่งแต่โทรศัพท์ <laughs> มันนี่มายืนเบิ่งอยู่นำนั่นน่ะ
โอ้ย
แต่ว่าเฮาบ่รู้ว่ามันมายืนเบิ่ง
แม่นปลอบใจหรือแม่นขู่ก็ว่าเนี่ยยายเนี่ย
ทั้งขู่ทั้งปลอบใจ โอ้ย แต่เราไปไต่เห็ดเรายังกล้าไปเนาะ นั่น แต่บ่มีอันหมู่อยู่ใกล้ๆเนาะ พู้นล่ะ อิหยังก็ ในเขาใหญ่นี่ ไปเขา
พูดเลยว่าป้ายอมเป็นคนดีนะจ๊ะ
เอา หลักฐานเอากัน
จะเอามาต้มกัน ต้มเทน้ำออกประมาณสองน้ำนะจ๊ะ เหล็กอันนี้ฝนต้มได้น้ำที่สองแล้วจ้ะ ฝนก็เทน้ำออก บีบน้ำออกเรียบร้อยแล้ว ตำแต่พริกกับหอมหัวแดงนะจ๊ะ ตะไคร้บ่ตำจ้ะ ตะไคร้ฝนทุบใส่ ป้ายอมมักจั่งซั้น ตำแค่นี้จ้ะ บ่เอาแหลก <laughs> น้ำยะนางลงไปก่อนนะจ๊ะ พอนี่ป้ายอม
พอแล้ว
ค่อยเพิ่มนะ แล้วก็จุดไฟเลยค่ะ พริกจ้ะ พริกที่ฝนตำ พริกตะไคร้จ้ะ ลงไปเลย นะคะ ตามด้วยเกลือ ผงปรุงรส แล้วก็ผงปรุงรสกับผงชูรสนะจ๊ะ ตามลงไปเลย น้ำปลาร้าจ้ะ แล้วก็หมู เดี๋ยวให้หมูสุกก่อนนะจ๊ะ จะชิม เสร็จแล้วนะจ๊ะ ฝนซิมละ ให้ป้ายอมซิมละ ป้ายอมลิ้นทอง <laughs> อร่อยแล้วจ้ะ แล้วก็นี่ตามใจพี่สาวจ้ะ วุ้นเส้น เพิ่นมักนะ ใส่วุ้นเส้นลงไปเลย ตามด้วยหอมจ้ะ ใบแมงลักกับใบหอมนะจ๊ะ ใส่ลงไป ลาบปลาดุกจ้ะฝนย่างปลาดุกใหม่ๆแล้วจ้ะใหม่ๆเหลืองๆเลยแล้วก็มีข่าอ่อนจ้ะ ต้นหอมผักชีนะมะนาวจ้ะแล้วก็มะเขือขื่นนะจ๊ะมะเขือขื่นเผา แกะเอาแต่เนื้อ ยำกินกับนะ
อืม
เผ็ดแต่นะ มะเขือเผา ฟักเสร็จแล้วจ้ะคนนั่นได้ปะเนี่ย คนนี่หมายถึงว่าปรุงเลยจ้ะ
เห็นค่ะ
อะไรเอ่ย
ตั้งนี่แหละไม่ตั้ง มันเป็นน้ำหรอก
พอจุเนี่ยจ้ะ
จุ
เอาเลยค่ะวางไว้นี่แหละ ใส่น้ำปลาร้าได้จะมากินเนี่ยข้าวคั่ว
เยอะนะมันจะได้หอม
ข้าวคั่วใส่หลายจังสิหอมจ้ะ
อืม เผ็ดบ่
จ้ะเอาเลยตามใจประยอมเลย แล้วแต่คนกินนะจ๊ะ ผงนัว เมนูนี้เขาก็หลับตา ใส่พอนัวๆนี่จ้ะ
คนตัวมัน คนตัวมัน ได้ใส่เกียร์บ่
ฮะ
ใส่เกียร์
บ่จ้ะ บ่ได้ใส่เกียร์ซิมันก่อนเด้อหามันเค็มอ่ะ บีบมะนาวลงไปหอมจังเลย ก็ใส่ต้นหอมไปเลยจ้ะ สวัสดีจ้า
ดีจ้า
มาได้จ้ากินข้าวกับฝนลาบปลาดุกจ้ะกับแกงขี้เหล็กใส่หมูสามชั้นนะจ๊ะใส่วุ้นเส้นด้วยปลายอมหมักนะจ๊ะปลายอมโยงค่ะ แล้วก็มีข้าวเหนียวคือเก่านะจ๊ะ แต่ก็มื้อนี้หนักกล้องหนัก <laughs> มือเดียวแทบยกขึ้นมาได้ เอาเลยค่ะ ขออนุญาตนะจ๊ะเด้อมากินเด้อกินข้าวน้ำฝน ลาบปลาฝนหิวข้าวแห้งๆ ฝนร้อนจนฝนหิวอ่ะจ้ะ ถ้าไม่หิวเราจะไม่กิน ถ้ามันสิบ่แซ่บ ไม่งั้นมันจะไม่อร่อย
เอาลาบปลาก่อน
อร่อยไปยัง หอม
เอามาใส่
หวานไปจะฝนเผามาให้ไปยอม ไปยอมมักดำๆ โอ้ แซ่บๆจ้ะมาแล้วจ้ะ แม่พ่อจ้ะอ้ายเอื้อยมาเด้อ ลาบปลาดุกน้ำฝนจ้ะแกงขี้เหล็กกะแซ่บจ้ะ ฝนชิมแล้วเพราะฝนเป็นคนแกงเอง น้ำมัน อือหือ
เอาสอดมันอยู่ในนี่
ช้อนกลางแล้วนะ มันบ่ได้จ้ะมันบ่ได้มันบ่สะใจมันต้องเป็นแบบนี้ มาได้จ้ะ แกงผักขี้เหล็กจ้ะใส่หมูสามชั้นใส่วุ้นเส้นด้วย ถามว่าฝนเคยแกงใส่วุ้นเส้นบ่เหรอบ่จ้ะฝนเอาใจไปยอมซื่อๆ ดูดเส้นมันนึงหันน้ำเด่นกับข้าวตา พอฝนบอกเลยจ้ะว่าแซ่บแซ่บแฮง ขมอำลำ ขมหมูสามชั้นนะจ๊ะ เอา
แบง
ครับ
เท่าหรอก
ครับ
น่ะ
เห็นแน่นอน
น่าแกงวันนี้หมอลูก ตาปลาอยู่ในตู้ ลูกน้ำเดินเกมเลยนะได้ยินเสียงตักตักตักว่ะ ว่ามันเสียงไก่จิกหรือว่านกเลยจ้ะ หลานสาวเล่นเกมอีกตัวหน่อย อันนี้ปลามีไข่ได้จ้ะเนี่ยไข่ปลาดุก เดี๋ยวผลชิมกัน ไข่ปลาดุก
จะกดเองดีกว่ากดตรงไหนดี ตรงนี้ก็ได้เดินไป ไป เสร็จแล้ว
แซ่บจ้ะ
กด
ลองโซดาอีกกัน
เย้
แซ่บ
อ่า พยายามสังเกตว่ามันมีกลิ่นตองโอป่ะ
ต้องโอ
อืมอะสดน้ำดูอะหนูให้สดน้ำ
จะกินอยู่ เออมันหวานแปลกๆอยู่
มันอยู่น้ำวุ้นเส้นนะจ๊ะติดน้อยหนึ่ง มาแบ่งมา
ครับ
หลานทรายจ้ะ ว่ามันลูกปลายอมนะ ลูกปลาหลวง
แล้วก็ไป
ลูกพี่สาวอีกคนหนึ่งจ้ะ
แล้วก็ไป
แกงผักขี้เหล็กว่าขมแล้ว มันก็ยังบ่สะใจเนาะ
ให้ดีใจดี
เราก็ต้องเป็นมะระเอา ใครบกนอน
จุ่มในน้ำ
นอนเซยน้ำ แกงกว่า ขิงอ่อนจ้ะ ขิงอ่อน หอม เด็กๆเคยกินไหมแกงขี้เหล็ก ขมอยู่ลูกแต่มันขมแบบแซ่บๆหรอก คือบ่ได้ขมมากมาย ถ้าสิแกงแบบบ่ขมก็แกงได้นะป้ายอมเนาะ
อืม
ต้มแบบหลายๆน้ำนะจ๊ะ แล้วก็แกงใส่กะทิ มันจะบ่ขมเลย มันจะอร่อย ไปอีกแบบนึง เห็นปลายอมยำแล้วทนบ่ได้
แซ่บติ
ตาแซ่บเนี่ยปัวปัวอยู่
นี่มันแซ่บ หวาน
หยาดน้ำมือ
<laughs> ผักหลายๆเลยบ่เห็น
ผักกันจ่อง
หวานบ่ หวานอยู่
บัวพูจ้ะ วันนี้เฟิร์นอาจจะกินผักบัวทัวนะ ผักหลายอย่างแต่อย่างละนิดละหน่อย คุยเลย ไอ้บุญเสร็จน้ำถึกใจว่าปะยำ
อืมถูกใจ มันแซ่บเนาะ
น้องให้แซ่บปะ
อืมแซ่บ
อือหือ
แซ่บขนาด
โอ้ฝน สดบัดได้ซื่นใจบัดนั้น เบาคักเนาะ
แซ่บได้ล่ะ
เบาคักให้หมูอยากนำ นี่จ้ะ ของหวาน
มันไม่ให้หรอก
ของหวานฝนบ่ได้ว่ามันหวานอยู่ปากนะป้า
มันอยู่ตา
หวานอยู่ตา กินที่ปากหวานที่ตา
เอาต้นหอมนะ
นางสาวยิงปีศาจเลย
ยายบ้างรู้มากัดหนูเนี่ย
เอาพัดลมคือมีอยู่ลูก
มันจะมากัดหนูอีก
กล้วยเปรตด้วย
ตีมันด้วยลูก ตีแป๊ะแป๊ะเนี่ย
ดีแล้ว
กล้วยเปรตด้วยอย่านั่งซื่อๆ
กวยเปอีล่ะ เอาเปกวยแล้วกวยเป
เนี่ยยายเฮ็ดจังได๋ยุงกัดอีหล่ะ
<laughs> ยายเปิดพัดลมให้หนูอยู่ ยุงยังมากัดหนูอยู่ <laughs> อีหล่าบ่กวยเปไว้
โยนมาลูกว่ามันติ่งให้โยนเอามา บ่รู้จักอีหยังคือหยัง
เล่นเกมอยู่
อืม กว่า จน ต้นสองจน
จะผ่านมาข้างนี้แล้ว
ต้มแล้วเหรอ
<laughs> จมเนี่ย
แซ่บนะ กินแกงนะ แตงอ่อนดีๆจ้ะมันจะมาบินจากหูกัน หน่อไม้หวานดีๆจ้ะเพิ่นกินเบิดสองหน่อละ
ก็สิอิ่มละ
ว่าสิบ่ล้ำใส่กล่องแล้วนะมื้อเนี่ย
เหลือลำอยู่
นั่งได้ล้ำอยู่ เดี๋ยวปนกับป้าไปก่อนนะจ๊ะ ข้าวเหนียวย่าไซย่าไซเริ่มท้องตึงละ ไปแล้วจ้าขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
สยามกับเหยียบต้อยแล้วบัดนี้ เดี๋ยวชิมแก้วมังกรก่อน เปลือกบางได้ดีจ้ะ
หวานหวานนะ
เบิ่งก่อนนะหลานสาวซื้อให้กินเป็นแนวใดเนี่ย
แซ่บบ่ติ
แซ่บบ่ หวานส่ำใดเนาะหลานสาวซื้อมาฝากเนี่ย แก้วมังกร
หวาน
หวานเย็น เป็นแช่ตู้ไว้ค่ะ
ไปกินไปสองหน่วยพุ่นเนาะ
สวนใดเหรอเฮ้ยเนี่ย
แซ่บแต่ติ <laughs> ถามหาสวนเนี่ยแซ่บ
ถามหาสวนได้จะแซ่บ หวานดีดีจ้ะ
หวานแซ่บ
สงสัยสิเบิดลูกอีหลีจ้ะมันน่ะ ไปแล้วจ้าขอบคุณค่ะ
แซ่บพ่วงเฮาต้น แซ่บพ่วงเฮาต้น น้องเนี่ย
แซ่บ
เปรี้ยวเด้ เปรี้ยว
อันนี้แซ่บหวานจ้ะ แซ่บดี
ไม่แย่